เพื่อนๆ ใครที่ไปญี่ปุ่นต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมนะ เพราะฤดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ทุกคนรอคอยกำลังจะกลับมาแล้วว่าแล้วเราก็ไปอัปเดตพยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสีญี่ปุ่นประจำปี 2024 กัน แต่ละที่แต่ละแลนด์มาร์คเราจะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีกันช่วงไหนบ้างไปดูกันเลย โตเกียวแนะนำให้ไปที่นี่เลย ถนนต้นแปะก๊วยอิโชนามิกิ ตามด้วยเมืองเก่าอย่างเกียวโตก็ไม่น้อยหน้า เราแนะนำจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่วัดโทฟุคุจิเลย ไปต่อกันที่มิเอะก็สวยไม่เบานะฮะนั่งกระเช้าลอยฟ้าโกไซโชชมใบไม้เปลี่ยนสี สวยสุดๆ และจะพลาดที่นี่ไม่ได้น้ำตกมิโนะที่โอซาก้าหรือจะไปสวนโมมิจิดานิที่ฮิโรชิมะ และที่นี่หุบเขาทาคาจิโฮะล่องเรือชมธรรมชาติพร้อมใบไม้เปลี่ยนสีแห่งฟุกุโอกะ หรือจะไปขอพรที่ศาลเจ้าคิริชิมะเมืองคาโกชิมะทั้ง7ที่ที่ผมกล่าวมานี้ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีจะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนจนถึงต้นเดือนธันวาคมนั่นเองฮะยังไม่หมดนะฮะไปต่อด้วยเมืองออนเซ็นโจซังเคจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยที่สุดในซัปโปโร สามารถมาเช็คอินกันได้ช่วงปลายเดือนกันยายนจนถึงปลายเดือนตุลาคมเลยถัดมาที่เซนไดไปนั่งกระเช้าลอยฟ้าซาโอชมใบไม้เปลี่ยนสีสุดฟินได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับปิดท้ายด้วยทาคายาม่าไปชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สะพานนากาบาชิบอกเลยว่าสวยมากต้นเดือนตุลาคมถึงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับและก็แน่นอนว่าใครที่สนใจทัวร์ญี่ปุ่นทุกเส้นทางช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนี้ไปกับทัวร์ Quality Express เราได้นะเลือกเที่ยวกับทัวร์เราท่านรับไปเลยฟรีประกันสุขภาพและอุบัติเหตุคุ้มครองสูงสุด 3 ล้านบาท สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับ